ยังคงสตรองเหมือนเดิมค่ะสาวเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น บอกว่าหนูยังไหวยังคงไปขึ้นคอนเสิร์ตเหมือนเดิมค่ะ หลังจากที่สาวเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นหลายคนคงจะทราบดีนะคะว่าเจ้าตัวและครอบครัวนั้นเกิดประสบอุบัติเหตุรถพลิกคว่ำค่ะ แต่ด้วยสปิริตแรงกล้ายังคงขึ้นเล่นคอนเสิร์ตคืนนี้ตามที่รับงานไว้เหมือนเดิม แฟนๆเองก็ส่งกำลังใจให้จำนวนมากค่ะ หลังจากที่เจ้าตัวประสบอุบัติเหตุนั้นนะคะ แต่เจ้าตัวบอกว่ายังคงไหวค่ะซึ่งจะเจอกันที่บริเวณหน้างานของจังหวัดตรังเหมือนเดิม เบื้องต้นอาการรักษาปลอดภัยดีทั้งหมดค่ะ คืนนี้เจ้าตัวบอกว่า สองงานคืนนี้เจอกันเหมือนเดิมนะคะ หนูยังไหวค่ะ ยี่สิบนาฬิกาสิเกาจังหวัดตรัง ตีหนึ่ง สทิงพระจังหวัดสงขลา สำหรับแฟนคลับที่อยู่ใกล้สามารถไปให้กำลังใจสาวเจนนี่ได้ค่ะ